ได้ปะท่านี้ได้ปะ ไอ้เอ้ยจอเถอะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระป๋องนะคะ จากช่อง Kapong Patsy Story วันนี้นะคะกระป๋องมีนัดกับเพื่อนวัยมัธยมมาเที่ยว Koh Larn กันค่ะ ก็เลือกมาเที่ยว Koh Larn กันเนื่องจากว่าเป็นที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เดินทางง่ายนะคะ เพื่อนร่วมทริปของเราก็จะมีทั้งหมด 5 คนนะคะ เพื่อนของกระป๋อง 3 คนก็ไปพักก่อน ส่วนกระป๋องและแฟนก็ตามไปค่ะ การเดินทางข้ามไปที่ Koh Larn นะคะ เราก็จะมีทั้งเรือใหญ่แล้วก็เรือสปีดโบ๊ท ถ้าใครไปสปีดโบ๊ทตอนนี้มีไปกลับคนละ 250 บาท ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีค่ะ ส่วนใครที่สายชิลนะคะ แนะนำให้นั่งเรือใหญ่ค่ะ ค่าโดยสารคนละ 30 บาทไปกลับ 60 บาท ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 30 นาที ตอนนี้เราก็ถึง Koh Larn กันแล้วนะคะทุกคน ครั้งนี้ค่ะเราจองที่พักเป็นบ้านพวงชมพูรีสอร์ท Koh Larn กันนะคะ เมื่อมาถึงเราก็ไม่รีรอนะคะ รีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปถ่ายรูปที่หาดกันค่ะ เราก็จะไปลุยกันที่หาดแสมก่อนเลยค่ะ เช้าๆตอนนี้นะคะ หาดก็จะยังคงเงียบสงบ ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ หามุมถ่ายรูปไม่ยากค่ะ
อุ้ยใครบอกว่าจังซีเตี่ย อยากได้พี่เตี่ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
สวยสวย
เอายังเอายัง
เออ เออกูเจ็บข้างโอ้มึงเติมให้กูข้างนั้นล่ะ
ไม่ได้มันสวย
เบื้องหลังรูปสวยๆของเพื่อนสาวนะคะ นี
แบบนี้
่
เนี่ยมันอีเดียมันทางไหนพันงามเนี่ย มันเซลฟี่เว้ยอาจารย์เว้ยมันบอกกูได้แน่
เพื่อนสาวกำลังสีวุ่นวายกับการหาชุด
ใกล้ๆหาดแสมค่ะทุกคนก็จะมีเหมือนมุมถ่ายรูปที่เป็นโขดหินเยอะๆ แล้วเราก็เห็นว่ามีทางเดินแล้วคนก็เดินไปถ่ายรูปบริเวณนั้นเหมือนกัน เราก็อยากได้รูปสวยๆเนาะก็เลยลองเดินไปที่บริเวณนั้นดู แต่ว่าทางเดินก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ดูไม่ปลอดภัยเดินยังไงก็ระวังกันด้วยนะคะ
มันไม่ปลอดภัย
ว่าสันความลำบากนี้
เดินสะพานแก้วอ่ะ อุ้ยฉันก็เดินไม่สวยเมื่อกี้
เอาหนู
ยางกูทั้งยานได้สู
อีนี่ยานกูหมู
ยานอีหลี
นี่กลัวกับเพื่อนนะคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะ
มันไม่ปลอดภัย
มาค่ะ เดินสวยๆ เออ เพื่อนบอกให้ถ่ายใหม่ นี่คือเดินสวยๆ
แต่มันก็แข็งแรงอยู่แต่กูกับ
งาม
เหมือนบ่ปลอดภัย
นี่ก็ยังกลัวอีกนะคะ
แต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะกับการที่เราลองเสี่ยงเดินไปบริเวณนั้น เพราะว่าพอถ่ายรูปออกมาแล้วได้รูปสวยๆเยอะเลยค่ะ
ก็จะไป กินข้าวกันต่อ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เริ่มหิวนะคะ เราก็จะออกไปหาอะไรกินกันต่อ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนยอดฮิตนะคะ ที่ทางชุมชน Koh Larn เขากำลังสร้างใหม่ วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะ เวลาเรามา Koh Larn เรามากินบ่อยมาก ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามละ 50 บาท แล้วก็ถ้าสั่งน้ำแนะนำให้สั่งน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ แก้วละ 40 บาท อร่อยมาก กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปลุยหาดตาแหวนต่อ แต่ก่อนที่จะถึงหาดตาแหวนก็จะมีจุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะ ซึ่งมุมนี้มีนักท่องเที่ยวจอดรถแล้วก็ยืนถ่ายรูปกันเยอะมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ถนนตรงหาดตาแหวนโค้งตรงนี้เป็นโค้งปราบเซียน ยังไงแล้วก็ใครที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ก็ขับกันอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะตรงนี้เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยมาก เราก็นั่งเล่นที่หาดตาแหวนกันสักพักใหญ่ๆนะคะ หลังจากนั้นก็กลับห้องไปเปลี่ยนชุด
Miss Grand Mother
แล้วก็ออกมาลุยที่หาดเทียนกันต่อตอนช่วงเย็นๆค่ะ
นี่
หาดเทียนค่ะ ช่วงเย็นๆเป็นหาดที่ยอดฮิตมากนักท่องเที่ยวเยอะสุดเลย เพราะว่าเป็นหาดที่มีทั้งเซิร์ฟ ทั้งพายเรือคายัก มีเจ็ตสกี แล้วก็มีถ่ายรูปกับน้องห่านด้วย ฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะหามุมถ่ายรูปยากมากๆกว่าจะได้รูปเซตนี้นะคะ
วิดีโอจ้า หนาวไหมจ้า
มากเลยค่ะ โชว์เซ็กซี่มาก เลยค่ะ ไม่ไหว ฟังไม่ไหว
คือตากล้องของเรานะคะ
เกียร์น่ะ
เป็นไงบ้างคะ หนาวไหมคะ เย็น เฮ้ยเข้าปากกู
ใช่
เอาไปจุ่มน้ำลากก่อนแล้วก็ไปตาก ที่วันหยุด
วันเล็กน้อย
มันก็สนุกดีได้ละสู นานๆได้มาเป็นแบบผีบ้าผีบอกับเพื่อนสักที
อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปค่ะ นานๆทีเราจะได้มากับเพื่อนมัธยมกว่าจะนัดกันได้ แล้วก็กว่าเวลาจะตรงกันก็คือยากมากๆเลย ฉะนั้นการเที่ยวครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้และมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ได้ปะได้ดีได้ปะ
หลังจากเล่นน้ำทะเลกันจนเหนื่อยนะคะ ตกเย็นเราก็มาแวะตรง ตลาดแถวท่าหน้าบ้าน จะมีร้านอาหารซีฟู้ดเยอะมาก เพื่อนๆสามารถเลือกทานได้ที่ร้าน หรือจะให้ที่ร้านย่างให้ หรือจะนำกลับไปปิ้งย่างที่พักก็ได้นะคะ เราก็เลือกที่จะนำมาปิ้งย่างที่ที่พักของเรานะคะ เพราะว่าเราจะได้นั่งเล่นชิลๆปิ้งย่างชิลๆกับเพื่อนๆนะคะ
กินได้ไม่ได้ไม่รู้กินแล้ว
คือกินแล้ว นี่คือดินเนอร์ตอนเย็นของเรานะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะ
ต้องพิมพ์ของ
ดิ
ผสมกันได้ไหมวะได้ไม่เห็น
แล้วเพื่อนก็ตั้งวงจ้า
โอ้เหรียญหามีอยู่อะ เหรียญห้ามีจ้ะ
คุณนายหลายแล้วก็มา
มาจ้าจ้า
นับเลขกันสนุกสนุก
มาชิน
ฮะ ใส่
บ่ได้
ตังปู คนรวย ถ้าเจ้าไม่ฟ้องคือมึงรวยแค่นั้นแหละ
ฟังไม่ไหวฟ้องปูริเย่
ทอนบาทหนึ่งได้ป่ะ
เอาเถอะ
บ่ได้บ่ได้
อ่ะ
เอาเถอะไอ
หมอจะ
เปิดมาก่อน
หมอจะทอนบาทหนึ่ง
ไอเอ้ย
บอเปิด
ไอเอ้ยจะเอาเถอะ
กู ทีมแจงแบบ
ซีแจ็คแบบเลี้ยงไม่ได้กิน แบบโอน
สิเงิด
โอ้ my god เจ้ากินเงินกู
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเจ้าที่ใส่ไม่ดีแล้วแบบเนี้ย
ทอน
เช้าวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ตื่นกันแต่เช้าเลยเพื่อไปเดินเล่นหาดนวลบรรยากาศเช้าๆก็คือเงียบสงบมากๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็พาเพื่อนๆมาชมวิวตรงสำนักสงฆ์แสนล้านกันนะคะ วิวข้างบนก็จะเห็นหาดตาแหวนประมาณ 180 องศาเลยค่ะ แบบนี้เลย
ไข่ลวกหนู ข้าวรอจ้า
ลองดูซิว่ามันอร่อย
อร่อยมันเลิศมันเลิศ
ต้มไก่อร่อยอยู่ใช่ไหมหนู
หมด มาต้มยัง
มดเมื่อคืน
โจ๊กโจ๊กค่ะโจ๊กไก่ค่ะโจ๊กไก่
ไม่เมื่อคืน
ไม่ใช่ข้าวต้มค่ะมันคือโจ๊ก มันคือโจ๊กโจ๊ก
โอ้ยอีผี
มันคือโจ๊ก
โจที่แปลว่าตลกอะเหรอ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเช็คเอาท์แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ายังไม่อยากกลับเลย เพราะว่ากว่าจะนัดเพื่อนแล้วกว่าจะมาเที่ยวกันได้รู้สึกว่ายากมากๆ แต่พอมาเที่ยวแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขจนไม่อยากกลับเลย เอาเป็นว่าหาเวลาว่างๆไปเที่ยวกับเพื่อนๆแบบนี้กันบ้างนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kapong Patsy Story ด้วยนะคะ
จริงๆนะ
ไป โยโยโย หมอลำซิ่งเยอะๆบนทางด่วนจ้า มาคนละทางแต่กลับด้วยกันค่ะ
ดมยากันแบบนึง
ทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีถือว่าดี
ดี
มันเลิศ
ดีค่ะ มันเลิศค่ะ
มันด
ปังีปุ
มาอีกไหมคะ
10 เต็ม 10
มาอีกไหมคะ
มาอีก
ไปเกาะอื่นค่ะ
ไปที่อื่นค่ะ
โอเคค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ เอามือปิดค่ะ